เช้านี้ที่บึงโขงหลง นี่ที่พักเราเมื่อคืน โอ้ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมาก ว้าว แสงอาทิตย์ มีอาหารเช้าให้ด้วยค่ะ
เราได้ถือไปด้วยใช่ไหม ได้ ตามมาถือมาให้ของทุก
เดี๋ยว
ให้สาธุก่อน
ก็เดินไปนี้ก็จะไปไหว้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
โอเค
นี่ก็จะเป็นหน้าปกก็ทางขึ้นเมืองบางบทนะคะ
โอ้โห กำลังไหว้พ่อปู่องค์ดำนะคะพาพ่อครูมาไหว้พ่อปู่
ตรง
เป็นลำตัว
เป็นลำตัวค่ะแล้วก็ข้างบนนู่นจะเป็นเศียร
อืม
เศียรตรงนี้ก็จะเป็นเศียรที่แผ่แม่เบี้ยค่ะ
นี่
ตาเดินเข้ามาอีกเห็นไหม
เห็น
ข้างบนเป็น
ก้อนหินข้างในก็จะเป็นดวงใจนาคราชนะคะ
ก้อนกลมเล็กใช่
ค่ะเราจะเดินทางกันต่อไปนะคะ
ไปไหน
ไปเที่ยว
เขาพาเราไปเที่ยว เขาพาเราไปเที่ยว
แล้วที่ไหน
เที่ยวดู
นี่นะคะก็จะเป็นเศียรงูเผือกงูเผือกซึ่งท่านเป็นภรรยาของปู่องค์ดำแสนสิริจันทราค่ะ
เห็นหัว
อ๋อที่มดดำมา อ๋อ
เป็นจุดที่ที่มดดำสัมผัสได้ตรงนี้ค่ะ
โอ้เก่งเห็นไหมบอกแล้วว่าหลานเก่ง สบายมาก พี่ยังได้เลย
คือเขาจะเหมือนเป็นไม้แต่ว่าไม่ใช่ไม้คือจาก
ลูกจับราวบันไดดีกว่าปล่อยมือป้าอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยภาคภูมิเยี่ยมเลย คนอื่นแซงหมดแล้วมัวแต่ถ่ายรูปเนี่ย สองคนเนี่ย
ไม่คนเลี้ยงน้อง ไม่คนเลี้ยงน้อง
<laughs>
นี่คือน้ำตกเหรอลูก
อะไรอ่ะ
น้ำลานหินที่ตาสวยอยู่นะ
เห็นอยู่ เออ
ทำไมมี
เดี๋ยวเที่ยวไปก่อนเนาะ
ยังไม่ถึง จุดชมวิว
วิหารกลางน้ำนะคะ
วิหารกลางน้ำ จุดพักครึ่งทาง ระยะทาง1 กิโล
ถ้าคุณพักเหนื่อยครับ
พักภูมิพักเหนื่อย ตามสาวเหนื่อย เที่ยวก็ต้องเที่ยวหลานก็ต้องแบก โอ้
นอนบนตาข่าย
มันจะข่ายจัดไปยาย่า
เดี๋ยวมันชันเกาะโค้งนะ โอ้โห ยกเองไม่ได้
ดีๆนะป้าน่ะ ถอยหลังลงดีกว่าป้าหันหลังลง ป้าดีเด่นให้ยาย่าเลยครับ ปีนี้ อือหือ นี่ไข่พญานาค เออมองบันไดมองบันได ไม่ต้องหันมาถาม ป้าไม่ต้องจับ ก็เที่ยวเสร็จแล้วนะคะทริปนี้ออกแล้วนะคะตอนนี้ถึงทางออกแล้ว ขากลับนะครับขากลับนั่งรถกลับนะครับ